สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ สบายดียามมืดๆ นี่พี่น้อง จักหน่อยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นกเอี้ยงเฮามันมาแล้วเนาะ มาจับตาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิไปนอนอยู่ไส ตอนนี้เฮานั่งเฝ้ามันอยู่เนาะ หลังจากมันหายไป ห้วย หลายมื้อได้เป็นอาทิตย์พู้นแหละเนาะ ปรากฏว่า แม่นบ่ เป็นอาทิตย์พู้นมันไปนะ เฮาคิดว่าเขาไปปิ้งกินแล้ว ใจหนึ่งเฮาก็คิดว่าเขาจับไว้แล้ว เขาจับไว้เลี้ยง อีกใจหนึ่งก็ว่า บักทุนก็ฮีดเอาไปปิ้งแล้วล่ะ พอมันไปบ่มาเด้ หมู่มันมาตาม มื้อนี้มันมาพี่น้องเอ้ย มาแล้วยังบ่ไปทางใดอยู่ แต่ก็บินไปบินมาอยู่ เสิร์นอยู่แถวนี้แหละ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปนอนทางใดนี่ นี่ยังอยู่ในนี่ ยังงอยอยู่นี่ รอสิจับเอามันอยู่นี่ ให้มันขึ้น บักหมอกได้บ่อนนอนคักอีหลี คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งอีเอี้ยงนอน สาวไลกำลังสิตำบักหุ่งสวบแลงอีกแหละ
ไปดิเนาะ ไฟยังบ่เปิดเลย นั่นดักนกอยู่
เอี้ยง เข้ากรง ขึ้นนอน
ปิ้งปลาสุก
ขึ้นนอนคอนมาเอี้ยงเอ้ย เคี้ยว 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 หนังก็สิมาเลยได้ สิมานั่งเฝ้าเจ้าอยู่นี่บ่ ละครก็สิเล่นเลยได้ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ตะวันค่ำลง คล้ายค่ำลงแลงเนี่ย อยู่สองคน สองเฒ่าคือเก่า สองหนุ่มไหม บ่แม่นสองเฒ่าดอก มันได้เฒ่า เบิ่งให้เบิ่งเต้า เบิ่งเดือนก่อน เดือน อะไรคือเดือน พระจันทร์เนาะ ภาษาไทยเอิ้นพระจันทร์ บางคนก็เอิ้นอีเกิ้ง ภาษาบ้านๆ เฮาก็เอิ้นเดือน บักดำทมิฬไปไสคือบ่เห็นมัน มันบ่ค่อยอยู่เฮือนแม่บักนี่ จะไปทางไหน นอนอยู่ทางนั้นก็บ่เห็นได๋ เจิญมึงดู นี่บักหมอกนี่นอนอยู่นี่
เออ ไปพร้อมกัน มันยังบ่ได้มา
ไปหาจอบแบะก็บ่จัก
ไปกับหมาแม่
หมาแม่ตัวนั้นมันก็แล่นเมือเลย
บ่เห็นดอกไปผู้เดียว
มาเลย กำลังว่าบักดำทมิฬไปไสย่างมาแล้ว สงสัยได้ยินอยู่ เหี่ยวตีนน่ะไปเลียกินห้ำยาแม่
เลื่อนขึ้นหลังเลยได้
ดาวทามิน ดาวทามินยาแม่
ลืม
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มขึ้นง่อยตอแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นง่อยลักหัวแล้ว เพิ่นสิบินไปทางใด
ปิดกบกระถิน
เพิ่นสิบินเข้าเฮือนแน่นี่ เบิ่งคักแล้ว เวรกรรมพี่น้องเอ้ย บินขึ้นต้นค้อ จักไปนอนง่าใดโลดบาดนี่ เอี้ยง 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 แก้ว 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 จักอยู่ง่าใดซ้ำ มื้อนั้นก่อนมันสิไป มันก็มานอนอยู่ในต้นค้อนี่แหล้วนี่ แล้วก็ขึ้นไปหามันก็บ่เห็นอีก จักมันนอนอยู่ง่าใด โอ้ย เอาอีกแล้วเด้อมื้อนี้ บินขึ้นต้นค้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไฟโคมมาเยืองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บาดนี่ มันแนวใดกะดอกกะเดี้ยแท้นกตัวนี้ เบิ่งมันบินสแลบเข้านี่แหละ บินสแลบขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แท้ยังเว็นอยู่ได้หัก ยังเว็นอยู่ ทางนี้นะมันหัก ในต้นค้อนี่มันมืดแล้ว ต้องเอาโคมมาเยืองมาส่องเบิ่ง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิอยู่ง่าใด ว่ามันสินอนอยู่ว่าใด มันนอนอยู่ จักมันนอนแบบใดนกอันนี้ มันนอนเดี่ยวๆบ่ หรือมันนอนอยู่แนวใดของมัน มันอยู่ง่าเดี่ยวๆบ่ มื้อน่ะก็บินสแลบขึ้นนี่ เฮาก็ขึ้นไปหา หาแนวใดก็บ่เห็น มันเอาใบค้อปิดมันไว้บ่ หรือว่าจั่งใด งึดมันหลาย น่ะ เห็นบ่ ที่จริงมันยังเว็นอยู่เด้อหั่นน่ะ เห็นบ่ ที่จริงอะยังบ่ทันได้มืดเท่าใดนี่ แต่ว่าในต้นค้อนี่มันมืดแบบนี้นะ มันบ่เห็นมันนี่ เห็นบ่นี่ ในต้นค้อนี่มันมืด มันในต้นค้อนะ ลงมาข้างล่างนี่แฮงบ่มืดคักนี่ นั่นเด้นะ ต่อเด้อพี่น้องเด้อ สิมาสรุปว่ามื้อวานนี่จับอีเอี้ยงได้หรือบ่เนาะ จับได้หรือบ่ หลังจากที่มันบินขึ้นต้นค้อ มันไปไสต่อ ที่มันบินขึ้นต้นค้อนั่น แสงแดดยามเช้าๆ เฮาขึ้นไปเยืองบาดเนี่ย ว่าได้เห็นมันบ่ จับมันได้บ่ นี่ เอี้ยงน้อย แก้ว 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 อ้าว มึงบ่เว้าเลยติ เหงาเลยติ นาน กลับมาอยู่กรงคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาอยู่ต้นค้อพู้นเมื่อวานเนี่ย เออ งอเหงา ทำท่าเหงาอีก โอ้ย นี่ สั่นขนอีก บ่เว้า โอเค โอเค เก็บภาพไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ก่อน